sawara เป็นเมืองโบราณแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากนาริตะมากนักนะคะ นั่งรถไฟมาประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็จะมาถึงเมืองนี้ เมืองนี้เขาว่ากันว่าเป็นเมืองในยุคสมัยเอโดะ ซึ่งยังคงเก็บความเก่าแก่เอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกับศิลปกรรมในยุคนั้น ถ้าถามว่ายุคเอโดะคือยุคไหนก็คงต้องนึกย้อนไปถึงเรื่องบุพเพสันนิวาสก็คือยุคของอเจ้าประมาณช่วงนั้นนะฮะเป็นยุคเอโดะหรือว่าเอโดะ period ของประเทศญี่ปุ่น จะว่าไป เมืองนี้สงบเงียบเหลือเกินนะฮะเงียบเงียบก็มี ผู้คนที่เป็นชาวเมือง sawara เดินกันบ้างเล็กน้อย นอกนั้นก็นักท่องเที่ยวนะฮะ แต่ว่าวันนี้ มาถึงตอนบ่ายมากแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะฮะ ก็เลยทำให้เหมือนเดินเล่นอยู่คนเดียวในเมืองโบราณ
จากสถานีรถไฟนาริตะ เราก็ขึ้นรถไฟสายนาริตะไลน์ แล้วก็มาลงที่สถานี sawara จากนั้นออกจากสถานีก็เดินมาทางซ้าย แล้วก็เดินตามทางรถไฟข้างๆทางรถไฟมาเรื่อยๆนะ ก็จะเห็นเมืองเก่า sawara
เดินมาถึงตรงนี้ก็มองเห็นโปสเตอร์ที่เขาแนะนำเทศกาลดอกไอริสที่ อายาเมะพาร์คบริเวณใกล้เคียงกับเมือง sawara ซึ่งเขาจะจัดกันประมาณช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมิถุนายน ถ้าใครมาช่วงนี้มีเวลาว่างก็ไปนั่งร่องเรือแล้วก็ชมดอกไอริสกันนะคะ ชาวเมือง sawara จะมีความภาคภูมิใจ ในท่านอิโนทาดาทกะ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ คิดค้นการทำแผนที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นคนแรก และบ้านของท่านก็อยู่ที่นี่ เดินชมบ้านชมเมืองเข้าไปนะฮะ มีดอกไม้ปลูกหน้าบ้าน น่ารักดี เป็นบ้านแบบโบราณเลยฮะ บริเวณชุมชนใกล้ๆกับคลองก็จะมีวัดเล็กๆนะคะ ชื่อวัดโจโรจิ เดินมานิดหนึ่งก็ถึงแล้วฮะ เป็นวัดเล็กๆที่สงบมากเลยอยู่กลางชุมชน มีหอระฆังเล็กๆน่ารักด้วยฮะ แต่ก็คงไม่กล้าที่จะเคาะระฆัง เพราะว่าชุมชนเขาเงียบสงบมากเลย ระฆังก็สวยงาม เป็นศิลปกรรมแบบญี่ปุ่นขนาดแท้เลยฮะ บริเวณตรงนี้เป็นคลองเล็กๆที่ไหลผ่านเมือง sawara น่ารักดีและก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องนิยมทำกันก็คือ ล่องเรือชมคลองแล้วก็ชมหมู่บ้าน sawara ในสมัยเอโดะ สะพานจาจ้าก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเมือง sawara เพราะว่าสะพานนี้จะมีน้ำไหลออกมาจากสะพาน เขาก็เลยเรียกกันว่าสะพานน้ำไหล